วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัย หย่อง
สวัสดีครับ จับชีพจรโลกเย็นวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคมครับ เมื่อวานนี้ผมมีโอกาสสัมภาษณ์ศาสตราจารย์คนดังของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ชื่อ ไมเคิล แซนโด ซึ่งใครก็ตามที่ติดตาม การสอนสไตล์ที่สนุกสนานซักถามกันอย่างเคร่งเครียดแต่มีสาระ ให้นักศึกษา ตอบถามกันเอง ก็จะต้องรู้จักศาสตราจารย์ไมเคิล แซนเดลคนนี้ครับ แต่งหนังสือดังมากเล่มหนึ่งชื่อ Justice ซึ่งพูดถึง วิธีคิดปรัชญาการเมืองว่าด้วยความยุติธรรม อีกเล่มหนึ่งที่โด่งดังมากเช่นกัน What Money Cannot Buy ซึ่งพูดถึง การซื้อขายทุกสิ่งทุกอย่างในสังคม แม้กระทั่งสิ่งที่กระทบ มาตรฐานศีลธรรม เป็นหัวข้อที่ศาสตราจารย์ไมเคิล แซนโดได้สร้างชื่อเสียงและสามารถ นอกจากเลคเชอร์ในห้องเรียนแล้วก็ยัง ขายหนังสือได้เป็นจำนวนมากเป็น bestseller ใน New York Times มาตลอดครับ มีโอกาสได้พบปะนั่งคุยกันกับศาสตราจารย์ไมเคิล แซนเดอร์แล้ว จึงได้รู้ว่า เป็นคนที่นิ่มนวลสุภาพแต่มีความเชื่อที่เข้มข้นหลายเรื่องทีเดียวครับ แน่นอนว่าในฐานะเขาเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น political philosopher คือเป็นนักปรัชญาการเมือง จุดยืนในหลายๆเรื่องจึงน่าสนใจ แน่นอนครับผมก็บอก อาจารย์แซนโดว่าผมได้ติดตามดู จาก YouTube ห้องเรียนที่ Harvard ที่อาจารย์สอน ซึ่งต้องถือว่าเป็นห้องเรียนใหญ่ที่สุดของ Harvard ก็ได้ครับ จุนักเรียนเป็นพันคนเลย และนักเรียนทุกคนเท่าที่ดูนี่ไม่มีใครหลับไม่มีใครเบื่อ เพราะว่าอาจารย์แซนโดนี่ จะชี้ถามตลอดและให้มีการตอบโต้ในประเด็น ที่ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่เกี่ยวกับปรัชญา ผมก็ถามอาจารย์แซนโดว่า วิธีการสอนแบบนี้เนี่ยได้มาจากไหน แกบอกว่าแกเริ่มสอนตั้งแต่อายุยังน้อยครับ ปีนี้ก็ห้าสิบเศษๆแล้ว เริ่มสอนตั้งแต่อายุยี่สิบกว่า บอกว่าวิธีการสอนที่ เดินไปเดินมา และให้นักศึกษาต้องตอบคำถาม โยนคำถามซึ่งกันและกันนั้น มาจากตอนที่ตัวเองเป็นนักศึกษาครับ บอกว่ามีอาจารย์หลายคนที่เก่ง แต่ว่าวิธีสอนนั้นน่าเบื่อ หลับบ้าง ไม่ฟังบ้าง ไม่สนใจบ้าง ฉะนั้นตัวเองพอมาเป็นอาจารย์ จึงเอาบทเรียนหรือประสบการณ์ของการเป็นนักศึกษาเนี่ยแหละครับ มาเปลี่ยนวิธีการสอน จนกระทั่งทำให้นักศึกษาอาจารย์ทั่วฮาร์วาร์ดนี่รู้ว่าถ้าจะเรียนวิชาที่สนุกถึงแม้ว่าจะค่อนข้างสลับซับซ้อน เช่นวิชาปรัชญา ต้องเรียนกับ Professor Sandel คนนี้ ผมเจออาจารย์แซนโดก็ถามว่ามาเมืองไทยครั้งนี้เรื่องอะไร แกบอกว่ามาร่วมพูดในงานการพัฒนาอย่างยั่งยืน เวทีนี้ได้คุยเกี่ยวกับมุมมองของคำว่าความยุติธรรม จริยธรรมและคำนิค่านิยมต่างๆ ซึ่งอาจารย์แซนโดบอกว่าต้องเพิ่มเติมเข้าไปในการดำเนินชีวิตประจำวันของคนในสังคมประชาธิปไตย ซึ่งทั่วโลกมีความคับข้องใจอย่างมาก จนเกิดพรรคการเมืองทางเลือกขึ้นมา ส่วนหนึ่งน่าจะเนื่องจากผู้คนต้องการเห็นความยุติธรรม ค่านิยมและความเท่าเทียมดีกว่านี้ ผมถามว่าสิ่งที่ขาดไปในสังคมโลกปัจจุบันคือ มุมมองจริยธรรมคุณธรรมของการเมืองใช่หรือไม่ อาจารย์บอกว่าใช่เลย หมายถึงในสหรัฐหรือไม่ ก็ทำนองนั้น โดยเฉพาะในขณะนี้มีหน่วยงานของรัฐบาลที่ต้องปิดทำการที่เรียกว่าชัตดาวน์เพราะความขัดแย้งระหว่างทำเนียบขาวกับรัฐสภาโดยเฉพาะกับพรรครีพับลิกันฝ่ายค้าน พอพูดเรื่องชัตดาวน์ผมก็ต้องถามครับว่าในสายตานักปรัชญาการเมืองเนี่ย Professor Sandel คิดยังไง เพราะว่าใกล้ตัวแน่นอนครับ แกบอกครับว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นสะท้อนความล้มเหลวของระบบการเมืองสหรัฐ หาทางออกเรื่องงบประมาณไม่ได้ เพราะว่าพรรครีพับลิกันยืนยันที่จะกำจัดกฎหมายปฏิรูประบบประกันสังคมของโอบามาที่เรียกว่าโอบามาแคร์ ถ้าหากไม่ได้อย่างที่ตนต้องการก็จะไม่ยอมผ่านงบประมาณ จนต้องมีการปิดหน่วยงานรัฐในที่สุด ล่าสุดที่เป็นประเด็นคือการเพิ่มเพดานหนี้ ซึ่งเปรียบได้กับการนำเอาการเมืองและเศรษฐกิจมาเป็นตัวประกันต่อรองกับวาระทางการเมืองของพรรครีพับลิกัน นี่เป็นความเห็นของศาสตราจารย์แซนโด ซึ่งแน่นอนครับว่าสอนเรื่องปรัชญาการเมือง จุดยืนนี่บอกว่าอยู่ข้างโอบามาครับเรื่องนี้ อาจารย์บอกว่าผมคิดว่าไม่ใช่แนวทางตามหลักประชาธิปไตย เพราะว่าประชาธิปไตยจะได้ผลเมื่อคนมาอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน หรือประนีประนอมกัน ซึ่งที่ผ่านมาพรรครีพับลิกันก็มีโอกาสในการคัดค้านกฎหมายปฏิรูปของโอบามาแล้วในสภา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจึงสะท้อนความล้มเหลวของระบบประชาธิปไตย อาจารย์เซนโดยืนยันนะครับว่า ตัวแกเองนั้นยืนอยู่ข้างโอบามา ผมถามว่าในสายตาของ ความเป็นอาจารย์ทางด้านนี้คิดว่า โอบามาควรจะทำอย่างไรในขณะนี้ แกตอบว่าผมเห็นด้วยกับที่ประธานาธิบดีโอบามาทำอยู่ขณะนี้ คือเสนอว่าทันทีที่หน่วยงานภาครัฐเปิดทำการได้อีกครั้ง และมีการเพิ่มเพดานหนี้ จะนั่งเจรจาเรื่องงบประมาณระยะยาว รวมถึงการใช้จ่ายด้านสังคม บำนาญสุขภาพกับพรรครีพับลิกัน แต่ว่าประธานาธิบดีโอบามาจะไม่ยอมเจรจา หากพรรครีพับลิกันยัง เอาเศรษฐกิจทั้งหมดมาเป็นตัวประกันหรือเป็นเครื่องต่อรอง อ่าผมก็ถามครับว่าแล้วเส้นตายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี่ถ้าตกลงกันไม่ได้นี่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ Professor Sandel บอกครับว่า โอบามาน่าจะกำลังหวังว่าคนอเมริกัน จะบีบให้พรรครีพับลิกันต้องผ่อนปรนท่าที จริงๆแล้วสมาชิกพรรครีพับลิกันหลายคนก็ต้องการที่จะยกมือให้กับการเพิ่มเพดานหนี้ แต่แกนนำสำคัญของพรรคฝ่ายค้านไม่ให้สสเหล่านี้ สามารถที่จะยกมือได้จึงยังห้ามให้มีการโหวตทั้งๆที่โอบามาก็ท้าว่าต้องโหวตได้แล้ว ผมถาม Professor Sandel ว่าและคนอเมริกันทั่วไปคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ แกบอกว่าผมคิดว่าคนอเมริกันรู้สึกคับข้องใจกับระบบการเมือง ผลการสำรวจก็บอกครับว่าคนจำนวนมากตำหนิว่าเป็นความผิดของพรรครีพับลิกันมากกว่าประธานาธิบดีโอบามา ผมก็ถามว่าแล้วในห้องเรียนเนี่ยอาจารย์จะเอาประเด็นนี้สอนหรือเปล่า บอกเรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเกี่ยวกับการปะทะกันของหลักการและความเชื่อเกี่ยวกับระบบปฏิรูปประกันสุขภาพหรือระบบภาษี ซึ่งการมีความเห็นขัดแย้งกันนั้นเป็นเรื่องปกติในการอภิปรายทางการเมืองแบบประชาธิปไตย แต่คำถามคือว่าจะจัดการกับความเห็นที่ขัดแย้งกันได้อย่างไร แต่ว่ากลุ่มทีปาร์ตี้ในพรรครีพับลิกัน ไม่ได้โน้มเอียงไปทางประนีประนอมหรืออภิปรายตามแนวทางประชาธิปไตย ยืนกรานว่าหากไม่ได้ตามต้องการก็จะไม่ยอม นี่คือความเห็นของ Professor Sandel ซึ่งผมก็บอกว่าแล้วอย่างนี้เนี่ยกรณีนี้จะเทียบเคียงกับเรื่องราวในหนังสือ What Money Can't Buy ได้อย่างไรบ้าง ถือว่าเป็นข้อจำกัดทางศีลธรรมทางการเมืองหรือเปล่า เพราะว่าชื่อหนังสือเล่มนี้ Professor Sandel บอกว่า เรื่องของ Market เรื่องของตลาดนั้นถ้าหากเป็นแค่ Market Economy คือเป็นเศรษฐกิจการตลาดนั้นไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็น Market Society คือทั้งสังคมกลายเป็นเรื่องทุกอย่างซื้อขายได้โดยผิดหลักศีลธรรม เป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่ง Professor Sandel ก็บอกผมครับว่าถูกต้องแล้วผมคิดว่าปัญหาหนึ่งในระบบการเมืองของเรา ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ โยงไปถึงหนังสือที่เขียนคือ What Money Can't Buy คือเงินมีบทบาทอิทธิพลมากเกินไปในการหาเสียง ผมก็ถามครับว่าและเงินกำลังมีอิทธิพลมากในการเมืองทุกวันนี้อย่างนั้นหรือ ใช่ในหลายประเทศคือคำตอบ อาจารย์บอกครับว่าบางประเทศในยุโรปและเอเชียจำกัดบทบาทของเงินในทางการเมืองได้อย่างประสบความสำเร็จมากกว่าที่สหรัฐ ที่สหรัฐนั้นจำกัดการบริจาคพรรคการเมืองแต่ไม่สามารถที่จะควบคุมอิทธิพลทางการเมืองที่ผ่านมาทางเงินทองได้ ผมจึงถามว่าแล้วจะทำยังไงล่ะ Professor Sandel บอกว่าผมอยากให้มีกฎหมายจำกัดจำนวนเงินสำ Professor Sandel บอกครับว่าอยากจะเห็นกฎหมายที่จำกัดเงินบริจาคให้กับพรรคการเมืองต่างๆ ขณะนี้หลายประเทศสามารถหาวิธีมาจำกัดบทบาทของเงินในการเลือกตั้ง บางประเทศก็เปิดโอกาสให้ผู้สมัครได้ไปนำเสนอวิสัยทัศน์ทางสถานีโทรทัศน์ ไม่อนุญาตให้พรรคการเมืองซื้อเวลาหาเสียงทางโทรทัศน์อย่างไม่จำกัดอย่างที่เห็นอยู่ในสหรัฐวันนี้ครับ ผมก็ถามว่าแล้วตัวท่านเองในฐานะเป็นอาจารย์ฐานะนักเขียนเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนแนวโน้มที่เห็นว่าเลวร้ายในการเมืองสหรัฐได้อย่างไร อาจารย์เซนเดอร์บอกครับว่าผมคิดว่าอิทธิพลของผมในฐานะอาจารย์ ผู้ให้การศึกษาและนักเขียนอาจจะเป็นรูปแบบระยะยาวมากกว่า หนังสือที่ผมเขียนก็พยายามเขียนให้ชัดเจน เข้าใจได้ง่ายสำหรับคนทั่วไปไม่ใช่เขียนให้อ่านกันในแวดวงนักวิชาการเท่านั้น ผมถามว่าวิธีการสอนของอาจารย์แซนโดซึ่งใครก็ตามที่เคยไปเข้าห้องเรียนนี้หรือว่าดูผ่าน YouTube เนี่ยจะเข้าใจว่าสิ่งที่อาจารย์ต้องการสื่อนั้นไม่จำเป็นต้องศึกษาปรัชญาอย่างโซเครติส และการสอนของศาสตราจารย์แซนโดนั้นก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักศึกษาพอสมควร ผมถามว่าแล้ววิธีสอนของอาจารย์เนี่ยแตกต่างไปจากคนอื่นๆ แบบนี้หรือไม่อย่างไร Professor Sandel บอกว่าผมสอนแล้วก็เชื้อเชิญท้าทายให้นักศึกษาตอบคำถามยากๆ เพื่อให้ได้เรียนรู้จากการมีส่วนร่วม สมัยที่เป็นเด็กผมคิดว่าการสอนเป็นเรื่องน่าเบื่อ พอโตขึ้นมาก็อยากใช้วิธีการสอน ให้วิชาปรัชญาเป็นรูปธรรม เชื่อมโยงกับทั้งโลก เป็นเหตุการณ์หรือปัญหาที่ประสบพบเจอในชีวิตประจำวัน นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมคืออาจารย์ Professor Sandel เชื้อเชิญให้นักศึกษามีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น หรือหาทางออกสำหรับเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะประสบพบเจอในชีวิตประจำวัน ผมถามว่าสังเกตว่าบางคำถามที่อาจารย์ตั้งให้กับนักศึกษานั้นยากมาก เด็กก็ไม่แน่ใจว่าตอบไปแล้วถูกหรือเปล่า Professor Sandel บอกเราว่าจริงๆแล้วไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดไปหมด เพราะว่าบางคำถามเกี่ยวกับจริยธรรมหรือค่านิยมที่นักปรัชญาถกเถียงกันมาเป็นร้อยปี สิ่งที่ผมทำก็คือพยายามตั้งคำถามให้เด็กเห็นปัญหาและแสดงความเห็นชัดเจน แล้ววิธีให้คะแนนล่ะยากไหม เพราะว่าเป็นวิธีการถามตอบเป็นความเห็นแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน Professor Sandel บอกว่านักศึกษาจะได้คะแนนจากการเขียนว่าจะนำหลักการทางปรัชญาไปใช้กับเรื่องหรือประเด็นที่มีการถกเถียงหรือเป็นข่าวในหนังสือพิมพ์ หรือในชีวิตประจำวันอย่างไร การให้คะแนนไม่ได้ยึดจากจุดยืนของนักศึกษา แต่พิจารณาว่าคำตอบนั้นมีการเชื่อมโยงกับหลักด้านปรัชญาหรือไม่ รวมถึงพิจารณาว่านักศึกษามีแนวทางชี้แจง หรือไม่ในกรณีที่มีคนเห็นต่าง เพราะว่านักปรัชญาหลายคนเรียนรู้ที่จะฟัง อธิบายเหตุผลให้กับผู้เห็นต่าง ซึ่งนี่แหละครับเป็นทักษะที่จำเป็นมาก เพราะว่าในชีวิตประจำวันนั้นมีหลายครั้งที่คนไม่ฟังความเห็นต่าง จึงมีภาพของการตะโกนใส่กัน หรือขัดขากันกลางคัน นี่แหละครับ พอถึงตอนนี้ผมก็บอก Professor Sandel ว่าท่านน่าจะมาเลคเชอร์ในประเทศไทยให้กับคนไทยได้ฟัง โดยเฉพาะประเด็นที่ว่าทำอย่างไรถึงเคารพความเห็นที่แตกต่าง โดยไม่จำเป็นที่จะต้องนำไปสู่ความรุนแรง หรือความขัดแย้งจนกระทั่งหาทางออกให้สังคมไม่ได้ Professor Michael Sandel แห่ง Harvard บอกว่ายินดีเลย อยากจะมาพูดด้วย อยากจะแสดงความคิดเห็นในประเทศไทยให้คนไทยฟัง ว่าวิธีที่จะใช้ปรัชญาทางการเมือง เพื่อแก้ไขความขัดแย้งนั้นควรจะทำกันอย่างไร อย่างน้อยที่สุดก็จากมุมมองของคนที่สอนวิชานี้มาเป็นเวลาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับ วันนี้จับชีพจรโลกเวลาหมดแล้วครับ สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย